วันนี้พาพี่พาน้องมากินซุปมะเขือนะฮะ นี่ย่างปลานิลนะฮะ ที่มันแหวงเนี่ยซิมซิมไปแล้วครับผม นี่มะเขือเทศเอามาโชว์พี่น้องผัดกับผักกระทั่ว อ่าสลัดครับผักก็ไม่สนิทแล้วครับผมไม่ได้ลงตลาด นี่ฮะย่างปลานิลห่อนๆซุปมะเขืออุ้ยเข้ากันพี่น้องไปแซ่บๆน้ำกันนะครับเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องLuiNeeกินแซ่บในต่างแดนนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้ซุปมะเขือมาสู่พี่น้องครับผมแล้วก็ ย่างปลานิลตัวนึงครับผม แต่ก็หั่นเป็นไอ้ชิ้นนะฮะ เขาก็จะกินไอ้ส่วน ส่วนฟังข้างนี้ก่อนเห็นไหมครับผม นี่ ว้าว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 ครับนี่ เนื้อขาวจุนพูน อันนี้ตัวบักง่ายฮะผักกินกับเขาก็มีสลัดถั่วครับผม อันนี้มะเขือเทศเอามาโชว์พี่น้องครับมาครับเบาๆดูนครับผม ก่อนจะกินกะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ช่องLuiNeeกินแซ่บในต่างแดนนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกันต่อไปเด้อครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้องไป เปิดด้วยข้าวเหนียวง่ายๆเมนูอีสานบ้านเฮาแซ่บๆนัวคือเก่าครับกินแซ่บครับผม คำแรก คุยนะฮะ เริ่มเอาซอสมาสดเอาน้ำพี่น้อง อุ้ยคำใหญ่ๆมือหานิ้วมือกระล่างเลยพี่น้องคำปมๆ ถั่วก็ซื้อมาไป สองสามมื้อเลยพี่น้อง แซ่บมาก อืม เป็นของเรา อืม อืม เข้ากันค่ะกับซุปมะเขือ อืม น้ำชาเฮาใส่แก้วนี่ครับพี่น้องมื้อนี้ อันนั้นมันบางแตกไปแล้วครับ อืม ซุปมะเขือไม่ได้กินอยู่พี่น้อง ซุปยำไก่แซ่บนั่น ทำไงครับ ช่วง ช่วงนี้คนไอร้ายหลายพี่น้อง กินคำใหญ่มาค่ะ <coughs> คำใหญ่ไปได้บันไดครับผม จอกรสชาติแบบ ยังไงอะ ครับ เนี่ยพี่น้องไม่เห็นปลา ปลาตัวใหญ่เห็นครับผม กินไปน้ำโชว์ไปน้ำ เอา จอกรสชาติแบบนัวลึกหน่อยนึงค่ะ ย่างปลา LuiNee Channel LuiNee กินแซ่บ คนไอหลายครับช่วงนี้กินยา หอม อืม กินหมูเนื้อมันเดี๋ยวก่อนนะครับพี่น้อง กินท้องมันขี้ข้านใจกลางมัน ย่างตัวไงน้ำเบิดพี่น้อง ย่างมาสู่พี่สู่น้องครับผม รุ่นนี้ก็ไอให้กันได้พี่น้องเนี่ย หมาคออยู่อึบอึบอืม พูดแท้ แล้วกินกับเขาหมด เนี่ยเองก็ <coughs> กับข้าวเขาเนี่ยเบิด ตัวเขาไม่ใหญ่เลยพี่น้อง แซ่บนัว กับข้าวบ้านๆคือเก่าพี่น้อง คืออย่างใดเฮาเฮ็ดกินนั่นแหละครับ กินแต่เมนูตำอะไรก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เมนูตำ ซุปมะเขือ อร่อย ชุบแขนเอเลี่ย อากาศบ่คงที่ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆไปเลย หวาน ใส่พริกแห้ง โอ้ยใส่พริกสดขอพริกสด มันต้องคุยมันถึงแซ่บ เดี๋ยวนะ เรียกน้ำครับ อืม มาหมองอิ่มแล้วครับผม มาเบิดคือเก่าพี่น้องมาเบิดแบบใดก็อย่าว่ากันนะครับเด้อ กินบ่เบิดแบบใดบ่บ่สุภาพแบบใดก็อย่าว่ากันครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบายอยู่ครับผม